สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายนี้จะมีชื่อเรียกว่าดอกกุหลาบวาเลนไทน์นะคะ จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้เลย นี่นะคะ ดอกสีแดง น่ารักกระทัดรัดนะคะ เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นเพียงแค่สามเส้นในการทำนะคะ ลายนี้ มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถฝึกทำได้นะคะ สำหรับใครที่ทำดอกกุหลาบตูมเป็นนะคะ ลายนี้ก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นดอกสีเหลือง สวยมากทุกคน นี่นะคะ สีม่วง แล้วนี่ก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ ก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นของตาลาคังเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นแบบเนื้อทรายนะคะ ม้วนของริบบิ้นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดอยู่ที่ สิบสอง มิลนะคะ ในส่วนของสีขาวนี้เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ สามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูอีกขนาดหนึ่ง ก็จะเป็นสีแดงตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ กากเพชรแบบใส จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ ม้วนของริบบิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นของ ห่อเหรียญนะคะ เราจะใช้ทั้งหมดหกเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็ตัดปลายแหลม แบบนี้นะคะ หนึ่งด้าน แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ตัดตรงแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราจะแยกในส่วนของสีแดงไว้ก่อน จะมาเริ่มทำจากเส้นสีขาวนะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เหลื่อมกัน ความยาวตรงนี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง นิ้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดตรงกลางของริบบิ้น ให้เป็นรอยพับไว้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ให้เราเอาเส้นที่เป็นด้านยาวนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบน จากนั้นนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน แยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา ตั้งไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาเส้นที่สอง คล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม เราก็จะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย เสร็จแล้วจับกลางออกแล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สองขึ้นมา จากนั้นนะคะให้เราจัดริบบิ้นให้กระชับนะคะ จะได้เป็นสามเหลี่ยมนูนขึ้นแบบนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราอย่าลืมตรวจสอบดูริบบิ้นของเราด้วยนะคะ ว่าเราเอาเส้นที่เป็นด้านยาวขึ้นมาไว้ด้านบนครบทั้งสามคู่หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ครบเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ นี่นะคะ ต่อมาเราก็จะแยกริบบิ้นให้เป็นฐานหก ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้เราก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือเราก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ พร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้เหมือนเดิม การริบบิ้นจะเลื่อนหลุดนะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะคะ กลัวริบบิ้นจะเลื่อนหลุดออกมา ก็สามารถใช้เป็นเทปใสแปะรอบนะคะ ด้านบนตรงนี้ไว้ได้ ต่อมานะคะ เราก็จะมาขึ้นทรง ก็คือหยิบเอาเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ จับลักษณะนี้ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วเราก็จะวางเส้นแรกนะคะลงมา แล้วก็เอาเส้นที่สี่นะคะ ขึ้นไปแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สอง แล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นไปแทน แล้วก็วางเส้นที่สาม เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทน นี่นะคะ ทำแบบนี้ เราก็จะได้ริบบิ้นสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมาเราก็จะสอดล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นแรกเหมือนเดิมนะคะ เส้นแรกตรงนี้นะคะ วางลง แล้วก็จะเอาเส้นที่สอง เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ข้างกับเส้นที่เราวางเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เราก็ดันให้กระชับนิดนึง นี่นะคะ แล้วทีนี้เส้นที่สามนี้นะคะ ก็สอดรูที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สอง นี่นะคะ แล้วก็จัดให้ริบบิ้นกระชับ นี่นะคะ ค่อยๆดันแบบนี้ กระชับประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราก็จะทำการพาดข้ามริบบิ้นสามเส้น ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จะหยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นับข้ามไป หนึ่ง สอง สาม วางลงแบบนี้นะคะ แล้วก็วนจากซ้ายมือนับไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางลง อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม วางลง ริบบิ้นจะเรียงช่องกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นที่เป็นเส้นตั้งสามเส้นนะคะ ให้เราเอาเส้นแรกตรงนี้นะคะ โค้ง โค้งมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาสอดในช่องที่หนึ่งนะคะ ข้างกับเส้นที่เราวางเส้นสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาเส้นที่สอง สอดรูที่หนึ่ง แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สอง แล้วก็เอาเส้นที่สาม สอดรูที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่สาม ตรงนี้นะคะ เราจะนำเหรียญวางลงไปด้วยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ดึงจัดให้กระชับนะคะ ถ้าเราดึงไม่กระชับนะคะ แนะนำให้พลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ แล้วก็ดึงจัดในด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะทำให้เราดึงได้แน่นกระชับกว่าด้านที่แล้ว นี่นะคะ ก็ดึงค่อยๆวนไปเรื่อยๆแบบนี้นี่นะคะ พอเรารู้สึกว่าแน่นกระชับดี เราก็พลิกกลับมาตรวจสอบด้านนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้กระชับดีแล้วเราก็จะทำการสอดข้ามริบบิ้นนะคะ สองเส้น นี่นะคะ สอดไปเลย หรือสังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลย นี่นะคะ ข้ามสองเส้นตรงนี้ นี่นะคะแล้วก็เอาเส้นที่สองวนจากขวามือนะคะ แล้วก็สอดแบบนี้วนไปจนครบทั้งหกเส้นเลย เสร็จแล้วเราก็ดึงจัดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่เราสอดริบบิ้นอาจจะเลื่อนออกมา เราต้องจัดให้กระชับนะคะ จะได้ดอกที่สวย นี่แบบนี้นะคะด้านบนก็จะเป็นทรงแหลมขึ้นแบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำการต่ออีกสีหนึ่งเข้าไปนะคะ ก็จะเอาด้านที่เป็นปลายแหลมนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ จะข้ามสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง มาออกเส้นที่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงประมาณนี้ เราจะสอดแบบนี้นะคะ ทุกเส้นจนครบหกเส้นเลย พอครบหกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นริบบิ้นคู่กันแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้ริบบิ้นของเราจะเป็นเส้นยาวเส้นสั้นแบบนี้นะคะ เราต้องใช้กรรไกรตัด ออกให้หมดนะคะ ให้เท่ากัน จะได้สอดง่ายนะคะ นี่ตัดให้เท่ากันแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำเป็นทรงดอกกุหลาบตูมก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจาก คู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็จับโค้งลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็สอดลงไป ด้านหน้านะคะ เส้นที่เราทำแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ดึงแค่พอประมาณก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่น แบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่สองเราก็ทำเหมือนกันเลย จับโค้งลงมาแล้วก็เบี่ยงมาแบบนี้นะคะ สอดลงไป ด้านหน้านะคะของเส้นที่เราทำแบบนี้ นี่นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเรากลัวเราจะสอดยากในรูถัดไปเราก็ดึงออกมานิดนึงนะคะ เส้นต่อมาก็เหมือนกันเลย จับโค้งแล้วก็เบี่ยงมาแบบนี้นะคะ นี่สอดลงไปด้านหน้าเส้นที่เราทำนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันเลยจนครบทั้งหกเส้น พอครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะดึงจัดแต่งนะคะ ดึงทีละเส้นเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ ต้องดึงให้น้ำหนักมือของเราเท่ากันนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่นทีเดียว เพราะว่าจะทำให้ดอกของเราพับได้ แล้วก็ยับยุยี่ได้นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงวนไป พอกระชับดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกางตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ ให้เป็นทรงกลม นี่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบด้านข้างนะคะ จะเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะมาเริ่มเลย ให้เรายกริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วก็โค้งกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็ม้วนปลายชี้ขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนกลับลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็จะนำปลายนะคะ สอดลงไปข้ามหนึ่งคู่นะคะ ข้ามหนึ่งคู่ตรงนี้เลยเนี่ย แล้วก็จะสอดลงไป ให้โผล่ออกมานะคะ ด้านบนของเส้นที่เราต่อนะคะ แล้วก็สอดมาเลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ วิธีการจัดกลีบเราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ กับนิ้วชี้ นี่นะคะ ค่อยๆม้วน ค่อยๆม้วนแบบนี้นะคะ นี่ นี่จะได้ทรงกลีบแบบนี้แล้ว ต่อมา คู่ที่สองนี้นะคะ เราก็จับยกขึ้น แล้วก็ม้วนลง บิดปลายชี้ขึ้น แล้วก็ม้วนอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดข้ามหนึ่งคู่ นี่นะคะ พยายามให้ปลายริบบิ้นของเราโผล่ออกมาด้านบนของเส้นที่เราต่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง นี่นะคะ จัดตรงนี้ดันแบบนี้เลย นี่ ทีนี้นะคะเราก็ดึงขึ้น ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็ ม้วนปลายลงมาแล้วก็บิดปลายขึ้น ม้วนอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็สอดลงไป นี่นะคะ เดี๋ยวกลีบตรงนี้เรามาดึงจัดแต่งทีหลังก็ได้ เราก็ทำแบบนี้เหมือนกัน วนไปจนครบทั้งหกเส้นเลย เส้นสุดท้ายนะคะ เราต้องสอดเข้าไปด้านหน้าของกลีบที่หนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็สอดลงไปเหมือนเดิม นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้นะคะ กลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากัน เราก็สามารถจัดแต่งทีหลังได้นะคะ ก็นี่นะคะ ใช้นิ้วโป้งดัน หรือว่าค่อยๆจับกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงไป นี่นะคะ จับกลีบแบบนี้แล้วก็ดึง นี่เลย จับกลีบตรงนี้นะคะ ม้วนเข้าแล้วก็ดึงแบบนี้ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็จัดแต่งให้เท่ากันทุกกลีบเลย นี่นะคะ เท่ากันแล้ว เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ ก็จะจับโค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ พับขึ้นไป แล้วก็สอดกลีบด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็บังคับให้โผล่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ดึงให้แน่นเลย แล้วก็กดให้เป็นรอยไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน พับขึ้น แล้วก็สอด ขั้นตอนการเก็บก็ไม่ยากนะคะ ทำเหมือนกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดในส่วนที่เกินทิ้งไปเลย นี่นะคะ เราก็จะดึงขึ้นมาแล้วค่อยตัด แบบนี้นะคะ ดึงแล้วก็ตัด ดึงแล้วก็ตัดนะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้างหลังเราก็จะได้แบบนี้ ด้านหน้าสวยงามมากเลยนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง น่ารักมากเลยนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย